น้ำเงี้ยวตีนไก่ยั่วๆ จ้า ตีนไก่เยอะๆ เต็มเลยเนี่ย มามามาพี่น้อง ผู้ใดสิกินน้ำเงี้ยว แซ่บแซ่บ ตีนไก่ มีแต่ตีนบักใหญ่เลยค่ะ
จ้า เอาเลย ตีนไก่ยั่วๆ เต็มๆ เลย มาเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บ น้ำเงี้ยว แซ่บอีหลีค่ะ มามาค่ะ มากินนำกันค่ะ ตีนไก่ยั่วๆ เต็มๆ เลย จัดเต็มไปเลยค่ะ
ตักเลยจ้า ขอตีนเยอะๆ จ้ะ เป็นตาแซ่บแท้เด้อ เบิ่งเอาค่ะพี่น้อง แซ่บเด้อค่ะ
ใส่ผัก บักถั่วฝักยาว ถั่วงอก ผักกาดดอง ใส่เข้าไปเลยจ้ะ ใส่เข้าไปเต็มที่เลยจ้ะ แล้วก็ผักชี ผักชีไทย
แล้วแต่คนชอบ
ค่ะ มามาพี่น้องมากินนำกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปและให้กำลังแรงใจกันมาตลอดเนาะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ